มันก็นานแล้วนะที่นายไม่ได้อาบน้ำนะเพื่อนรักมาเดี๋ยวฉันอาบน้ำให้นายเอง นายคิดแบบนั้นจริงๆใช่ไหมนุช สำหรับใครที่ชอบวัตถุมงคลควรหามาไว้ครอบครองจะดีนักแลนี่สมเด็จหน่อเนื้อวีแกน รุ่นนี้ก็หายากเหมือนกัน และรุ่นนี้ตกไฟไม่ไหม้ แต่รุ่นนี้เนี่ยเนื้อทองแดงไปหน่อยนะ แม่ครับแม่ครับอากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะหนูอยากได้ผ้าห่มที่ดูดุดันเหมือน Ford Ranger นะ
โอ้ได้เลยจ้ะลูกนี่ไงดุดันพอหรือยังลูก
มันดุคนละอย่างนะแม่ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบข้าวมันไก่นะผมขอแนะนำร้านนี้เลยไก่สดๆผมนี่ลองจับมาแล้วล่ะขันร้องทุกตัวขอ confirm โอ้ไม่รู้ว่านี่คือนอกเครื่องแบบของหน่วยงานไหนนะพระก็อยากบวชตำรวจก็อยากเป็น เอาให้แน่สิไอทิศโอ้ฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวันไม่ใช่แค่นางพญาที่ขึ้นมาเล่นน้ำนะยังมีเงือกสาวโผล่มาเกยตื้นคลองหลังบ้านผมอีกด้วยเป็นบุญตาที่ได้พบเห็นจริงๆ
เทวดานางฟ้าทั้งหลายทำไมหนูไม่มีแฟนกับเขาสักทีเนี่ยว้าวนางฟ้าปรากฏตัวให้เห็นแล้วเอ๊ะนี่เอาอะไรมาให้หนูคะ
ฉันไปละนะ
กูไม่น่าเปิดอ่านเลย
และนี่ก็คือเก้าอี้กินคน มาแม่กูสิงับดากมึง ไหนเธอบอกไม่ชอบผู้ชายแมนๆยังไงล่ะฉันนี่ไงล่ะแมนๆปางใจเกเร
เมื่อเพื่อนบอกว่าหวยออก65
จะ แต่กูซื้อ56เฮ้ยกูบ่ได้ครับ ก็ไหนเธอบอกว่าชอบผู้ชายแบบเซอร์เซอร์ไงก็ฉันนี่แหละผู้ชายแบบเซอร์เซอร์ เซอร์พอที่จะมัดใจเธอได้ไหมจะทำยังไงได้ล่ะก็สมัยนี้อะไรอะไรมันก็แพงไปหมดนะแม้กระทั่งแก๊สหุงต้มก็ขึ้นเอาขึ้นเอาฉันก็ต้องหันมาใช้ฟืนแบบนี้แหละ นี่มันไม่เรียกว่าฟืนแล้วล่ะมันเรียกว่าขอนไม้นะ
และเมื่อเพื่อนมาเยี่ยมผมที่โรงพยาบาล
กูจะไม่มีที่อยู่แล้วนั่นเนี่ยแถมฟาดของเยี่ยมกูสมดเกลี้ยงเลยไอ้พวกนี้นี่ มีใครเคยเป็นเหมือนผมบ้างครับมาไม่ทันเข้าแถวแถมคาบแรกทันบ้างไม่ทันบ้างนะขอเสียงคนที่เคยเป็นแบบนี้หน่อยนะครับ ตื่นเช้ามากะว่าจะแทงหวยสักหน่อยกลับดวงซวยถามจ่ายค่าหวยงวดที่แล้วหรือยังผมนี่รู้สึกคิดหนักเลย
ลูกแม่เจอกัญชาในห้องลูกน่ะ
ผมขอโทษครับแม่ขอโทษที่ทำให้แม่ผิดหวังนะผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ แม่ทำอะไรอ่ะ แม่ ไม่เป็นอะไรอ่ะ ผมขอปรึกษาคุณหมอหน่อย ช่วงนี้เมียของผมมีอาการแปลกๆนะครับ ตาของเธอไม่ค่อยจะสามัคคีกันเลย โดยเฉพาะเวลาที่ผมเล่นมือถือนะครับมีใครเป็นเหมือนกับผมบ้างล่ะครับ ขอเสียงหน่อย ฮัลโหลท่านอยู่เปล่า ออกมาเคลียร์กันหน่อยดิท่าน เมื่อวานให้เลขอะไรผมไว้น่ะ โดนแดกกันทั้งหมู่บ้านเลย เอาซะผมนี่เสียแมวไปหมดเลยเนี่ย ท่านอยู่หรือเปล่า
กว่าจะได้รุ่นนี้ก็ต้องจองกันข้ามปีกันเลยทีเดียว ใช้ดีใช้ทนใช้นาน ฟรอด
ไม่ใช่นี่หว่า ไม่มีขาดกันเลยทีเดียว โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี